เขายังบานไม่หมด ยังมีอีกอยู่ในขอนนะ ยังบานบ่เบิดเด้อพี่น้องอีกสองขอน เก็บไปทีละสองขอน อันนี้ก็เก็บไว้ให้ให้เขาบานก่อนเขายังไม่บาน เขายังบานไม่หมดเนี่ยเราเก็บได้ เราเก็บได้ถัง ถังหนึ่งแล้วเอาไปเก็บไว้แล้วเมื่อเช้านี่ เห็นบ่นี่นี่ จะหาว่าไม่ตัดตัดไปแล้วอันนั้นมันยังเด็กอยู่นะเห็นไหม มันยังเด็กๆอยู่ อืม นี่พี่น้อง เก็บไปหลายอยู่จะว่าเขาบ่เก็บพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แต่เราก็จะไม่เก็บหมด ให้มันบานมันโดนฝนก่อนเดี๋ยวฝนจะมาอีกบ่ายโมง ให้เขาบานเต็มขอนก่อน นี่พวกพวกที่เราได้นี่เราก็จะไปใส่ถุงนึ่งใส่ถุงไว้ต้มใส่ถุงไว้นี่ อืม ก็จะไปไว้ในถุง หลายก่ออยู่พี่น้องเออ อีกหลายขอน อันนี้มันเห็ดอย่าง โอ้ หาเบิ่งน้ำขอนหนึ่งสี่พี่น้องขอนเรา ขอนไม้ เสียงกวางมากกวางแล่นหนี้ตื่นเสียงข่อยพี่น้องโน้นพุ่นน่ะตรงไม้หักนั่นน่ะ อืม เนี่ยลูกก็นั่งรออยู่หมา หมาสองตัวหมาน้อยสองตัวนั่งรอแม่ เห็ดหูหนู ถ้าเป็นเห็ดหูหนูสีไอ้สีดำน่ะฉันเอาไปใส่แกงเห็ดคงจะอร่อยเออจะไปใส่แกงหน่อไม้อร่อยด้วยนี่พี่น้อง เนาะ เนี่ยตอนนี้ก็มาเอา มาเอาเอาเห็ดนางรมไปใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะนี่เอาพวกที่มันบานก่อนนะ ไอ้พวกที่ไม่บานแล้วก็ เอาไว้เก็บพรุ่งนี้ ให้มันใหญ่ขึ้นเนาะเราจะได้เยอะขึ้นไงพี่น้อง นั่งอยู่แบบ มันมองเห็นน่ะเนาะ นั่งอยู่ตรงริมหน้าต่างแล้วมันก็นึกได้ว่าโอ้ย คิดห้ามห้อนน่ะนะข่อยคืออยากกินแกงหน่อไม้เถอะเนาะ ถ้าเห็นเห็ดแล้วก็คิดแกงหน่อไม้แบบนี้ ก็เลยเออเดินมาเอาสักหน่อยวะ <laughs> มันก็อยู่อยู่บ้านเราเองเนาะมันก็ เพราะว่ามันเป็น หน้าต่างกระจกเนาะมันก็มองเห็นจ้องหน้าเห็ดอยู่ตลอดเวลามันก็ทำให้เราอยากจะเข้าป่าอีกนะพี่น้อง เออเข้าป่ากันนะพะนะ ไปเอามาใส่แกงหน่อไม้สักหน่อยดีไหม อืม อ้าวลืมเอาขนมมาให้ไอ้นั่นอีกแล้ว ว่าจะเอาขนมมาให้กระรอกสักหน่อยลืมอีกแล้ว ปกติก็เอาเอามาให้พวกเขากินนะนะ บางต้นอันนี้มันสิล่มต้น จะตัดต้นไม้อีก โอ้ยสัตว์นี่เนาะ จะตัดต้นนี้ดีกว่าเนี่ย มองหาตัดแต่ต้นไม้พ่อใหญ่ เอ้ย พ่อใหญ่แหงว่าอยู่อ้าว เด็ก มาดูลูกข่อยสิพี่น้องมาดูลูกฉันที่นี่เอ้ยลูกรอ ลูกรอคุณแม่ ลูกลูกลูกอย่ากระโดดรั้วนะลูกนะ <laughs> รั้วห่างเพราะว่าข่อยข่อยข่อยอ้อมมาตรงนี้พี่น้องเนี่ยเนี่ยข่อยข่อยปีนตรงนี้เนาะ ปีนรั้วแล้วก็ จะใช้ตรงนี้มาเหยียบเหยียบตรงนี้แล้วก็ปีนข้ามตรงนี้ไปหาลูกชายสองตัวเนี่ย ใช่ไหมครับเด็กดีจังเลย เด็กดีจังเลย ดีจังเลยลูกไม่เห่าเลย ไม่ร้องเลยเนี่ย อ้าวเอาถังเห็ดไปสิ มาดูสิแม่ได้อะไรมา แม่บ่ได้บักต้องแรงมาฝากเด้ <laughs> แม่บ่ได้บักต้องแรงมาฝากบักหลาเด้ เข้าป่ามาเอาเห็ด ไปแกงใส่หน่อไม้สักหน่อยจี ลูกชายแม่ลูกชายแม่
ฝนตกหนักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกหนักอีกแล้วนอกบ้านนะเห็นไหม ตอนนี้ถ่ายถ่ายคลิปอยู่ในห้องกระจกนะ ในบ้านห้องกระจก ห้องชมวิว อ๋อ ฝนตกหนักเลยนะพี่น้องเอ้ยตกมาอีกแล้ว ตกได้แต่อย่าเกิดลมเกิดพายุเลยไม่เอาแบบนั้นนะเนาะเหมือนครั้งที่แล้วนะโอ้โห เสียหาย คลิปนี้ก็คุยกันไปดูคลิปคุณ คุณกบไป พอดีมันตกใส่อันนั้นบ่ใส่เห็ดข่อยพุ่นนะ พอดีขึ้นบ้านเข้าบ้านมาฝนตกเขาบอกว่าฝนจะตกก็เลยรีบเข้าบ้าน แต่ก็ได้ไปถ่ายคลิปอยู่นะ ถ่ายคลิปเห็ดแต่ยังไม่เก็บน่ะ แบบว่ารอรอให้เขาบานเต็มที่ ทีนี้เขาพยากรณ์ว่าฝนจะตกเออก็เลยปล่อยให้โดนฝนซะ เขาจะได้โต อืมเราจะได้เก็บเต็มที่หน่อย แต่เก็บมาแล้วเมื่อเช้านี้รอบหนึ่งได้สามถุง อืมเอามานึ่งเอามาต้มไว้แล้วแล้วทีนี้เราก็ เอาใส่ ไอ้แช่แข็งไว้เนาะเอาไว้กินหน้าหนาว อืม เพราะว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยเนาะได้เยอะ เต็มขอนก็เอามาใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นแล้วทีนี้ช่วงหนึ่ง เขาเขาหยุดหยุดเกิดไปประมาณห้ามื้อห้าวันเองนะ อืมห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่งวะ ที่มีพายุนะ ไม่ได้เข้า และทีนี้เราก็เอาออกมากินเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินเห็ดเนาะ มันก็หมดไป <coughs> มันก็ไม่ถึงกับหมดหรอกมัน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 ยุบไปเออพูดผิด ปกติมันก็จะประมาณสามสิบกว่าถุง แล้วทีนี้เราก็กินไป เอามากินก็เหลืออยู่ประมาณยี่สิบถุง สิบแปดสิบเก้ายี่สิบนี่แหละ แล้วเราก็จะเก็บเข้าไปใหม่อีก สะสมเข้าไปใหม่อีก กะว่ารอบนี้ก็จะกินเล็กน้อย ไม่กินกระหน่ำ <laughs> กินดูหลายมันก็สิเบิดก่อนหน้าหนาวพี่น้องเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าหน้าหนาวแล้วมันแพงแพงแล้วก็มันเป็นเห็ดที่ ไม่ได้คุณภาพอะพูดตามตรงแบบแทบจะเกิดราด้วยซ้ำแบบว่ามันก็อาจจะกินได้เราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวแบบว่า มันอยู่ในห้างนั่นแหละแต่ว่ามันจะเป็นแบบสีขาวๆตรงโคลนมันอะนะ แล้วก็โอ้เนาะ นั่นแหละแต่ว่าแพงปานใดก็ซื้อกินพี่น้องปีที่แล้วเนี่ย ทีนี้เราก็ ไม่ต้องเอามากินแล้วทีเนี้ย มันบ่ล่ะ อ้าวไปใส่ล่ะ นักบึ้มบึ้มบึ้มมากมาหันน่ะ กลายเป็นฝนตกลิ้นบัดนี้ลิ้นปอแปะปอแปะแล้วบางหันบึ้ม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 มาก อยากตกอย่างหนักเลยเมื่อกี้เนี่ย เออ พูดน่ะเดี๋ยวไปพี่น้องนี่แหละนี่นี่แหละคอยนั่งอยู่ตรงนี้เด้อเนี่ยฉันนั่งอยู่ตรงหน้าต่างตรงนี้แหละไอ้ตรงจุดชมวิวนี่แหละ แล้วทีนี้มองไประยะระยะที่ ที่เห็ดอยู่นั่นนะขอนตรงนั้นน่ะ จะตรงสิ้นสุดตรงตรงเนี้ยตรงไม้ตรงกั้นเนี่ยนะตรงที่ระเบียงเนี่ย ตรงเสาสุดท้ายนะแล้วก็มองไปตรงนั้นนะนั่นแหละตอนนั้นแหละ มองด้วยตาเปล่ามันก็จะเห็นเป็นขาวๆหน่อยนึงแต่มันไม่ชัด เราก็เลยต้องเอาแว่นตามาใส่พอใส่แว่นตาเข้าไป เราก็จะเห็นว่าเห็ดมันชัดขึ้น
นะเอาใส่ดูสิ คุณน่ะขาวอักลากเลยพี่น้องขาวเต็มขอนเลยนี่แหละ เราก็เลยได้จ้องตากับเห็ดทุกวันเราเรามองไปโอ้ ถ้าเกิดว่ามันบานสะพรั่งแล้วเราก็จะไปเก็บเอาอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเราทยอยเก็บดอกที่มันบานแล้วอะ ทยอยเอามาต้มไว้ ส่วนไอ้พวกเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็จะ รอให้เขาบานโดนฝนแล้วก็ให้เขาบานใหญ่ขึ้น แล้วเราค่อยไปเก็บ